มาอยู่กันต่อครับกับรายการไอ้ยะหน้าเมาครับอยู่กับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยครับพบกันแบบนี้นะฮะตามนัดเลยครับทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้ครับผมใครก็ตามไม่ได้ไปไหนนะฮะในวันหยุดก็มาดูเราได้ครับเอาละฮะคลิปต่อจากนี้ไปครับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นกับสายการบินสายหนึ่งเนี่ยนะฮะแต่ไม่ใช่สายการบินหรือว่าการบินตกอะไรประมาณนั้นคุณผู้ชมฮะมันเป็นเรื่องที่มันสนุกแต่รู้สึกว่ามันจะสนุกไม่ค่อยถูกเวลาเท่าไหร่จนกระทั่งต้องทำให้ทางด้านของพนักงานสองคนเนี่ยนะฮะที่เป็นทั้งกัปตันนะฮะแล้วรวมไปถึงพนักงานต่างๆต้องถูกห้ามสั่งบินถึงสองคนด้วยกันเหตุการณ์เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะเกิดกับของสถานเขาเรียกว่าสายการบินสไปซ์เจ็ตเนี่ยแหละครับผมหลังจากที่มีคลิปภาพออกมานะครับสังเกตว่าจะเห็นทั้งทางด้านของพนักงานไม่ว่าเป็นแอร์สจวตรวมไปถึงกัปตันเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นนะฮะเลียนแบบภาพยนตร์หนังอินเดียเรื่องหนึ่งนะฮะในเทศกาลของฮินดูอย่างสนุกสนานแต่แต่ที่ว่าหลายๆคนนั้นอาจจะมองว่ามันไม่สมควรเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการบินใช่ไหมบินขึ้นไปแต่ระดับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ฟุตทีเดียวแล้วก็ไปเต้นแบบนั้นทำให้หลายคนนั้นรู้สึกใจแหววเหลือเกินว่าจะปลอดภัยหรือไม่ลองไปชมคลิปคลิปนี้ดูครับ
क्यों आ रहा है तूने हवा में भंग मिलाया, इतना नशा क्यों हो रहा है, आंखों से मीठा तूने खिलाया।
Can everybody join me here?
क्यों आ रहा है तूने हवा में भंग मिलाया, इतना नशा क्यों हो रहा है, आंखों से मीठा तूने खिलाया।
Can everybody join me here?
หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับเกิดขึ้นไปก็ทำให้ทางด้านของหัวหน้าสายการบินนี้ออกมาสั่งเด็ดขาดนะครับว่าการทำแบบนี้นั้นถือว่าไม่เหมาะสมเด็ดขาดครับแล้วก็สั่งการนะครับให้ทางด้านของกัปตันสองคนนี้ห้ามขึ้นบินเอ็นเด็ดขาดนั่นเองครับผมและนี่แหละฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่อาจจะมองว่าจริงๆแล้ววัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะร่วมเล่นกับคุณผู้ชมหรือว่าคนที่ติดตามหรือว่าผู้โดยสารไปด้วยนั่นเองแต่ว่าเผอิญเผอิญครับมันเนี่ยนะฮะปลอดภัยหรือว่าไม่ปลอดภัยยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณกันดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนอาจจะมองว่าเป้าหมายมันไม่เหมือนกันเหมือนกันครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าคำศัพท์ภาษาจีนที่เกิดขึ้นในคลิปคลิปนี้เนี่ยคืออะไรบ้างครับคลิปคลิปนี้นะฮะเกิดอาการแบบว่าไงเต้นใช่ไหมเต้นมันต้องมีความสนุกสนานใช่ไหมสนุกสนานนะภาษาจีนเขาเรียกว่าเห่าหวานนั่นเองครับผมเห่าหวานเห่าก็แปลว่าดีครับ H A O เห่าหวาน นี่แหละฮะเห่าหวานที่แปลว่าสนุกสนาน เอาสนุกกันสนุกแน่สนุกกันนะฮะอีกหนึ่งคำครับคราวนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการสั่งคำสั่งครับก็จะแปลว่ามิ่งลิ่งนั่นเองครับผม M I N G มิ่ง L I N G ลิ่งแบบนี้นะฮะเสียงสี่ทั้งสองคำก็แปลว่าการสั่งนะฮะสั่งการลงไปครับผมและอีกหนึ่งคำก็คือการพักงานพักงานภาษาจีนคำว่าถิงถิงที่แปลว่าหยุดถิงเจ๋อนั่นเองครับผม ถิงนะฮะถิงแล้วก็เจ๋อ แปลว่า พัก งาน นี่แหละครับผมคือสามคำศัพท์ครับที่เรานำมาเสนอในช่วงนี้นั่นเองครับแล้วไปดูคลิปต่อไปเลย โอ้ยคุณผู้ชมฮะอาการมันเกิดขึ้นแบบนี้เมื่อผมนั้นเห็นซุปเปอร์สตาร์โดยเฉพาะซุปเปอร์สตาร์ เอ วี อย่างญี่ปุ่นนั่นเองครับผมผมถือว่าเป็นแฟนคลับคนหนึ่งก็ว่าได้เลยครับคุณผู้ชมฮะไม่เรียกว่าออกมาเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็อุดหนุนกันไปนะครับผมแต่คราวนี้ฮะเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับกับหนุ่มเกาหลีคนหนึ่งซึ่งเป็นพระเอกชื่อดังอย่างอีจองซอกนั่นเองครับแต่คราวนี้ชื่อนั้นต้องบอกว่าแหม มันเริ่มเสียลงตั้งแต่เขานั้นไปสะบัดสลัดมือแฟนคลับคนคนหนึ่งนี่นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับหลังจากที่เขานะฮะจะเดินทางไปที่ฮ่องกงครับเพื่อไปทำการเอ่อออกอีเวนต์สักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นงานอะไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็เลยจะขึ้นเครื่องนะฮะที่สนามบินของที่เกาหลีใต้ก็จะมีแฟนคลับเนี่ยฮะรอที่จะให้กำลังใจแล้วก็นำของต่างๆขึ้นมามอบให้กับอีจองซอกแต่เผอิญแม่เจ้าครับช่วงนั้นเนี่ยนะฮะมันเร่งด่วนยังไงก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายแล้วมันมีคลิปออกมาว่าเหมือนกับอีจองซอกเนี่ยนะฮะไปสะบัดสลัดมือแฟนคลับเหล่านั้นออกไปจนกระทั่งทำให้แฟนคลับหลายๆคนรวมไปถึงทั้งคนเกาหลีเองก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าการกระทำแบบนี้ มันดูแบบว่าไม่ค่อยจะให้เกียรติทางด้านของแฟนคลับสักเท่าไหร่ไม่ว่าคุณนั้นจะรีบแค่ไหนก็ตามลองไปดูอากัปกิริยาของอีจองซอกกันดูครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับเขาถึงบอกว่าเวลาดังขึ้นมาเนี่ยก็อย่าลืมเนื้อลืมตัวละกันครับผมเพราะว่าเวลาคนที่จะดังได้เนี่ยนะฮะก็ต้องอาศัยแฟนคลับเหล่านี้ในการดันตัวเองขึ้นมานะถ้าเกิดแฟนคลับของอีจองซอกนะครับเกิดอาการไม่พอใจลองมาเป็นแฟนคลับของผมก็ได้ครับอีดองบ็อกนั่นเองครับผมเอาละฮะเดี๋ยวเราจะ มารู้จักกันนะครับคำศัพท์ของเรากันบ้างนะครับเป็นภาษาจีนง่ายๆนั่นเองครับผมเมื่อสักครู่นี้อีจองซอกนี่นะฮะเข้าไปทำการสะบัดสลัดมือของแฟนคลับไปคำว่าสลัดนี่นะฮะหรือว่าสะบัดเนี่ยนะครับภาษาจีนเขาเรียกว่าสวายนั่นเองครับสวายครับผมเขียนแบบนี้ครับ S H U A I สวายที่แปลว่าสะบัด นี่แหละครับ และอีกหนึ่งคำครับก็คือเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้สะบัดอะไรสะบัดมือใช่ไหมมือนี่นะเขาเรียกว่าโสครับโส S H O U โส ตายแล้ววงกลมไม่กลมเลยโอ้ย O U โสอย่างเงี้ยครับผมได้แปลว่ามือครับ มีห้านิ้วอ่า และอีกหนึ่งคำครับแฟนคลับพูดถึงแฟนคลับหรือเป็นแฟนคลับบอลหรืออะไรประมาณนั้นแล้วแต่ครับเขาเรียกว่าฉิวหมีนั่นเองครับ ชิว หมีนั่นแปลว่าแฟนคลับ นี่แหละครับผมชิวหมีแบบนี้นะครับผมก็คือแฟนคลับนั่นเองครับไม่ว่าเป็นแฟนคลับฟุตบอลหรือแฟนคลับดารงดาราแบบนี้ก็มาได้ครับเอาละฮะหมดเวลาของเราแล้วคุณผู้ชมครับแต่ก่อนจะจากกันไปครับวันนี้เรามีเกร็ดเล็กพิเศษมาฝากกันด้วยครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าที่ประเทศจีนเขาเชื่อแบบนี้นะครับว่าเจ้าต้นทับทิมหรือว่ากิ่งแล้วก็ใบเนี่ยครับเขาเชื่อว่ามันจะสามารถไล่ทูตผีปีศาจออกไปได้และที่สำคัญลูกทับทิมนะฮะถ้าเกิดใครเคยรับประทานแล้วก็ด้านในมันจะเป็นเม็ดเล็กๆสีแดงๆนั่นมันหมายความว่าในเรื่องของเวลาเราไปงานแต่งเรื่องให้ใครก็แล้วแต่จะหมายถึงทำให้ลูกของคุณนะมีลูกมีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองมีเพื่อน <laughs> แม่เรียกว่าคนเยอะแยะไปหมดแล้วกันครับผมเอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาของเราลงแล้วครับอย่าลืมนะฮะกลับมาพบกันได้ใหม่ครับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางช่อง thetcctv แห่งนี้กับผมเจษฎามณีรัตน์ครับกับรายการไอ้หยาหน้าเมาส์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ